สวัสดีครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่สิบเก้านะครับกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เวลานะครับ บ่ายหนึ่งสามนาทีนะครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับอู่ซ่อมยุโรปนะฮะ เบนซ์ บี เอ็ม โฟล์ควันโวนะครับผมช่างปื๊ดนะฮะก็มาพบกันอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับ ข้อมูลดีๆนะแล้วก็สาระนะฮะ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งนะครับสำหรับ Volvo เอส แปดสิบ นะครับท่านไหนเป็น เอฟ ซี ผมนะก็คงจะจำได้นะครับ เมื่อไม่กี่วันมานี้ฮะที่ที่แล้วนะครับคันนี้เข้ามาหาเรานะครับด้วยการท่อน้ำแตก นะครับมารอบนี้นะครับ ก็มีอาการน้ำนองที่พื้นเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ ความร้อนยังไม่ขึ้นนะฮะมีไฟเตือนที่หน้าปัด นะลูกค้าจึงใช้น้ำเปล่าเติมที่กระป๋องหม้อพักน้ำนะครับ ก็แจ้งเรามาว่า มันรั่วที่เดิม นะเราจึงให้นำรถมาตรวจสอบดีกว่านะครับว่าปัญหาที่เราทำไปคราวที่แล้วมันจบไหมนะเนื่องจากคันนี้ก่อนหน้านี้ทำมา หลายครั้งแล้วนะที่กรุงเทพนะเปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนท่อมาทีละท่อนนะไล่มาเรื่อยฮะ นะครับจนมาหาเรานะครับท่อฮีเตอร์รั่วนะครับเราจึงเปลี่ยนท่อฮีเตอร์ไปหนึ่งท่อน แล้วก็ test อัดดูนะครับก็สรุปว่าไม่มีปัญหาอะไร นะครับวิ่งไปได้อีกไม่กี่วันเองครับปัญหาใหม่เกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเราตามไปดูครับนะผมรวบรัดนิดนึงนะครับท่านไหนใช้รถเก่านะครับ นะถ้าเกิดเป็นระบบน้ำนะครับคนยกระบบนะถ้าทำทีละ ช่วงเปลี่ยนทีละท่อนนะเปลี่ยนทีละ อ่า เขาเรียกว่าเปลี่ยนทีละอย่างนะเปลี่ยนทีละตัวอย่างเงี้ยก็จะเกิดการ อ่าไม่จบนะวนเวียนอยู่แบบนี้ครับ นะครับ นะก็เดี๋ยวเราพาไปดูครับเนี่ย พอดีขออภัยนะพอดี อ่าแท็กเกอร์ก็ไปล้างรถนะครับนี่ฮะ ท่อที่เราเปลี่ยนไปคือเส้นในนู้นครับท่อฮีเตอร์นะในนู้นครับนะมาครั้งนี้นะครับ รั่วใกล้ๆกันเลยครับนะเป็นท่อเส้นนี้ครับ ท่อหลอด นะมัน เหมือนหลอดกาแฟฮะนะเส้นเล็กๆนะครับที่เข้าตรงนี้ครับ นะจากตรงนี้นะฮะเส้นนี้จะจะจะเป็นเส้นยาวครับลากมานี่นะครับ นะแล้วก็ไปอีกด้านหนึ่งครับ นะครับจะถูกแหย่เข้าไปในนี้ครับแบบนี้ฮะ นี่ฮะ แหย่เข้าไปใต้ท่ออากาศไอดีนะครับตรงนี้ฮะแบบนี้ครับ นะฮะปลายมันก็คือตัวนี้ครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูบนโต๊ะนี่ครับ นะฮะ นี่ครับ ปลายมันคือตัวนี้ครับนะมันผุด้านในเนี่ยครับ นะก็เห็นรอยตรงนี้มีน้ำรั่วอยู่น้ำซึมอยู่นี่ฮะ นี่ครับ นี่ฮะตรงนี้ผมเนี่ยเป็นลายๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย นะฮะนี่ฮะท่อ มันมันซึมตรงนี้ครับ พอเราจับนะฮะเพื่อจะมาตรวจเช็คนะดูด้านในนะดึงออกมานะครับ นะก็ ร้าวในครับเนี่ยหักเป๊ะเลย นะเสื่อมสภาพครับ นะไม่ยืดหยุ่นตัวแล้วนะจึงหยดจึงซึมนะครับ แล้วก็สร้างปัญหานะครับ นะผมจึงเสนอลูกค้านะครับให้เปลี่ยนสองเส้นเลยนะครับในรุ่นนี้นะ จะมีสองเส้นครับเส้นยาวกับเส้นสั้นนะครับ เส้นสั้นก็คือตัวนี้ครับ นะเส้นสั้นจากกระป๋องนี่ครับ กระป๋องพักน้ำนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะนี่ฮะ นี่ครับ นะท่อนนี้ฮะเข้าท่อนนี้ครับ นะ นะครับ แล้วปลายอีกด้านหนึ่งนะ ก็มาเสียบอยู่ด้านล่างนี่ครับ นะมาเสียบอยู่ด้านล่างนี่ครับนะเพราะฉะนั้นสองท่อนนะสองชิ้นแบบนี้ครับ นะท่านไหนที่ใช้วอลโว่นะครับส่วนมากวอลโว่นะครับแทบทุกรุ่นนะครับจะมีท่อเหมือนหลอดกาแฟไงครับนะสองตัวเนี่ยครับ นะ ที่สร้างขึ้นมานะครับในเครื่องยนต์แต่ละรุ่นแต่ละโฉมนะครับก็ส่วนมากจะมีหลอดตัวนี้นะสองหลอด นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมออกแบบมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นหลอดพลาสติก นะครับนะก็สำคัญเหมือนกันนะครับถ้าหลอดนี้ตันนะความร้อนอาจจะขึ้นได้ มีผลหลายแบบนะครับเพราะวอลโว่ไล่ระบบความร้อนค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งนะจะไม่เหมือนเบนซ์กับ บี เอ็ม นะครับ นะบ่นยากก็คือยากนะครับวอลโว่นะครับ นะแต่ถ้าคนรู้มันก็ไม่ยากนะครับนะเราก็ผ่านมาเยอะแล้วนะผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นท่านไหนที่ใช้วอลโว่นะครับ อาการความร้อนขึ้นนะครับลองตรวจสอบหลอดนี้ดูครับอุดตันไหม นะครับเพราะอุดตันปุ๊บเนี่ย หม้อพักเนี่ย นะน้ำมันจะดันขึ้นมาเลยครับ นะจะมีอุณหภูมิแล้วน้ำมันก็ดันขึ้นมาครับเพราะนั้นความร้อนจะขึ้นนะอันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับสำหรับวอลโว่นะฮะท่านไหนลองตรวจสอบดูนะครับใช้รถ รุ่นไหนก็แล้วแต่นะของวอลโว่ลองเปิดฝากระโปรงดูครับถ้ามีหลอดเล็กๆตรงนี้ฮะ นะเชื่อมต่ออยู่กับกระป๋องพักน้ำแบบนี้ครับนะเนี่ยฮะแบบที่ผมทำให้ดูเนี่ย หน้าตาจะคล้ายๆละไม้แบบนี้ครับเนี่ยสองเส้นอย่างเงี้ย นะเนี่ยฮะ ก็ให้ไล่ท่ออย่างเงี้ยไล่ดู แต่อย่าไปโยกนะถ้าคุณโยกเมื่อไหร่หักเลยครับท่อพวกเนี้ย นะครับนะไล่ไล่ดูครับว่ามันมีรอยหยดรอยเยิ้มตรงข้อต่อไหม นะรอยซึมไหม นะถ้าคุณโยกพยายามจะดึงมันจะหักเลยนะครับส่วนมากแล้ว นะถึงแม้จะประคองให้นิ่มยังไงก็แล้วแต่ ดึงในมุมที่ตรงก็แล้วแต่นะถ้ามันกรอบมันผุแล้วครับมันจะหักพร้อมจะหักได้ทุกเวลา นะครับก็คือตัวนี้นะเราเทสแล้วหยดตรงนี้นะครับ หยดไม่เยอะหรอกครับนะต้องเกินแรงดันเกินสองบาร์ขึ้นไปนะมันจะหยด นะแสดงว่าเมื่อเครื่องยนต์ร้อนๆจะจัดมันถึงจะเริ่มหยดแต่ถ้าเครื่องยนต์ไม่ร้อนมากมันจะไม่หยด นะครับ โอเคนะครับอ่าผม ตั้ง นิดนึงนะ เป็นข้อมูลไปครับสำหรับ เอส แปดสิบ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายนิดนึงว่ารหัสไหน นะครับนี่ฮะข้างในเป็นแบบนี้นะครับรุ่นนี้นะท่านไหนใช้อยู่ นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับ เป็นตัว สองจุดห้า เอฟ ที ตัวนี้ครับ นะครับนะก็คือรุ่นนี้ครับ เอส แปดสิบ นะไฟท้ายแบบนี้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่โต๊ะกันนะฮะ นะก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนสองเส้นครับแล้วก็ดำเนินการอัดเทสนะฮะก็ น่าจะผ่านนะครับคืออย่างนี้ครับผมจะอธิบายให้คุณฟังนิดหนึ่งนะรถนะครับ นะเวลาซ่อมหลายครั้งเนี่ยทำไมถึงต้องซ่อมหลายครั้ง เพราะว่าเราเสียตัวไหนซ่อมตัวนั้นนะ นะผมยกตัวอย่างคันนี้ครับทำไมเราถึงไม่เปลี่ยนตั้งแต่คราวที่แล้วนะเพราะคราวที่แล้วไม่รั่วครับ นะเราอัดเข้าไปแรงดันสองบาร์กว่าสามบาร์ไม่รั่วครับนะตามกำหนดของเครื่องมือ test เรานะซึ่งผ่าน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยรถออกไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของรถเขามีความรู้นะ นะท่านไหนที่ใช้อยู่ก็กำชับช่างนิดหนึ่งว่าถ้าเกิดท่านไม่อยากเข้าอู่บ่อยๆหรือมีความเสี่ยงบ่อยๆในกรณีท่อน้ำ รั่ว นะครับไฟรูปน้ำโชว์ นะครับ กระป๋องหม้อพักน้ำน้ำลดระดับน้ำในหม้อน้ำลดระดับ ซึ่งเสี่ยงต่อเครื่อง overheat นะครับ นะท่านต้องแจ้งเขาว่าให้ยกระบบน้ำไปเลยนะระบบน้ำมีอะไรบ้างครับนะก็มีท่อน้ำทุกท่อน มีหม้อน้ำมีวาล์วน้ำครับ นะให้เปลี่ยนไปให้หมดครับโดยเปลี่ยนหลอดสองหลอดนี้ด้วยที่ผมบอก นะหลอดท่อน้ำที่เหมือนหลอดกาแฟเนี่ยครับแล้วก็กระป๋องพักน้ำให้ตรวจสอบว่ากรอบไหมปีแตกไหมแล้วก็ฝาหม้อน้ำ ก็คือฝากระปุกพักน้ำนั่นเองนะครับก็คือตัวนี้นะ นะครับ นะก็คือตัวนี้ นะนี่ฮะฝากระป๋องพักน้ำนะ นะคือตัวนี้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นใช้ของแท้ครับ นะจะดีที่สุดนะครับ นะ ก็ถ้าเรารู้ซะแล้วนะ รถมันก็จะไม่เกิดปัญหาซ้ำซ้อนให้เรากวนใจเรานะเพราะนั้น ถึงเวลาเสียต้องเสียถึงเวลาจ่ายต้องจ่าย ถ้าเกิดเราไม่จ่ายเราอาจจะไปอยู่บนรถสไลด์นะครับซึ่งเสียเงินมากกว่านะครับนะอ่ะทีนี้ผมจะให้ดูของใหม่นะ ก็นี่ฮะ เบิกของแท้มาเลยนะใช้ของแท้ครับวอลโว่ อันนี้หลอดเส้นยาวนะเรายังไม่ได้แกะอ่ะเดี๋ยวเราแกะให้ดูเลยนะครับ นะผมก็จะพยายามแกะให้ท่านดูเลย นะนี่ครับ นะเขาติด เทปมาอย่างดีนะอ่ะเดี๋ยวเราตัดเลยครับ นะตัดเลย ตัดออกจากถุงนะเนี่ย เราพยายามให้ท่านดูนะว่า อ่าถ้าเปลี่ยนแท้ได้ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับนะเพราะว่ามัน มันเป็นอะไรที่มันสำคัญนะครับ นะการที่น้ำหม้อน้ำลดระดับนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ นะถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะครับนะสำหรับเรื่องพวกนี้นะครับ นะควรให้ความสำคัญนะครับนี่ฮะเราออกมาจากถุงเลยนะครับ นะแกะกล่องครับ นี่ฮะ ก็เดี๋ยวเราจะยกให้ดูนะครับ หัวนี่ฮะแบบนี้เลย นะใหม่จ๋าเลยฮะเขาเรียกใหม่จ๋าเนี่ยฮะกิ๊บเลยนะอ่าผมให้ดูทุกทุกอนูเลย นี่ฮะสาย ก็เดี๋ยววนให้ดูว่านี่วงกว้างเป็นแบบนี้ครับ นะใหม่นะออกจากถุงวันโว่เลยนะครับอ่ะ เส้นที่หนึ่งนะเส้นที่สองครับนะก็มาในถุงวันโว่เหมือนกันครับ นี่ฮะเส้นที่สองคือเส้นสั้นนะครับ นะคือมันมีหลอดสองหลอดแหละครับพูดง่ายๆนะถ้าเปลี่ยนไปหลอดหนึ่งอีกหลอดหนึ่งก็ระยะเวลามันเท่ากันแหละครับเพราะนั้นมันอยู่กับความร้อนครับหม้อ น้ำในหม้อน้ำมันร้อนจัดตลอดเวลาครับหลายปีครับ นะวิ่งมาเป็นแสนกิโลแล้วอย่างเงี้ยครับนะเราไม่รู้ประวัติเพราะคันนี้ก็สงสัยจะซื้อมือสองมาเหมือนกันนะฮะ เปลี่ยนท่อยาวคนเปลี่ยนท่อสั้นไปด้วยครับแบบนี้ เนี่ยใหม่ นะใหม่จ๋าครับนะผมเรียกใหม่จ๋าแล้วกันนะแกะกล่องเลย โอลิงยังมีแป้งติดอยู่เลยนะฮะนะค่อนข้างใหม่อ่ะท่านดู ก็ซูมกันหน่อยแล้วกันครับ นะนี่ฮะโอลิงใหม่ ข้อต่อใหม่แน่นอนออกจากถุงเลยครับ เขาจะมีตะข่ายนะฮะ นะป้องกันอีกชั้นหนึ่งครับกันว่ามันไปถูกับคานรับฝากระโปรงนะหรือไปถูถูกับชิ้นส่วนอะไรที่เป็นจุดแข็งๆหรือเป็นโลหะ มันก็จะถูทำให้หลอดนี้แตกได้ง่ายเพราะนั้นเขาจึงหุ้มมาอีกชั้นหนึ่งนะเพื่อเป็นเสื้อเกราะ นะ พูดง่ายๆว่าหุ้มมาเพื่อ cover นะ cover มันไว้อีกชั้นหนึ่ง นะก็กันว่าหลอดเนี่ยพลาสติกเนี่ยไปถูนะทำให้ ท่อน้ำในรั่วนะน้ำรั่ว leak นะครับเป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์มากเพราะนั้นเขาก็ทำ safe มาให้เราแล้วนะเส้นใหญ่ก็เช่นกันครับเนี่ยเขาจะมีตะข่ายเป็นเสื้อเกราะอยู่ นะ cover ไว้นะเนี่ยปกป้องไว้ป้องกันไว้นะนี่ฮะ ท่อนนี้เป็นตะข่ายนะฮะส่วนท่อนนี้ไม่มีตะข่ายคลุม เพราะมันมันมัน ลอยอยู่นะไม่มีอะไรไปโดนมันแน่เขาจึงมีหุ้มมาตลอดทั้งเส้นนะหุ้มมาเฉพาะบางช่วงเท่านั้นเนี่ย ด้านนี้ก็เหมือนกันหุ้มมาถึงตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้ไปถึงปลายนี้ไม่มีนะครับเนี่ย เห็นไหมเป็นหลอดดำ โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก็ อยากถ่ายให้ท่านดูเท่านี้นะครับเป็นคลิปวิทยาทานนะครับ นะจะเป็นรถวอลโว่รถเบนซ์รถบีเอ็มเหมือนกันครับ นะระบบน้ำนะ หล่อเย็นนะครับซึ่งมีความสำคัญในรถมากแล้วก็ เป็นหัวใจหลักนะครับที่ทำให้เครื่องเนี่ยพังนะหรือสูบติด หรือ overheat อย่างที่เราเข้าใจกันฝาโก่งเสื้อบิดครับ นะทุกอย่างจะตามมาหมดในที่สุดก็ต้องเปลี่ยน short block นะครับ เสียเงินหลายหมื่นแน่นอนนะบางเคสอาจจะเสียไปถึงแสนเลยก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนเครื่องอย่างเดียว นะเวลาเขายกเครื่องขึ้นไปแล้วท่อน้ำก็ต้องไล่เปลี่ยนทุกท่อนไล่เปลี่ยนใหม่ น้ำมันเครื่องก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างการรื้อการถอดเนี่ย มีอะไรที่มันแตกหักหรือเปล่าหรือมีอะไรที่มันเสื่อมสภาพไหมเขาต้องเปลี่ยนเข้าไปใหม่เลยเพื่อจะไม่ต้องเป็นการซ่อมซ้ำซ้อนหรือถอดเข้าถอดออกใหม่เพราะฉะนั้นยอดมันจะไม่ใช่หลายหมื่นมันจะขึ้นหลักแสน นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเครื่อง short block มันมันไม่ถึงแสนถูกไหมครับ ในเชียงกงใช่ไหมฮะแต่อุปกรณ์ควบมันมา รวมกันหลายรายการเข้าครับ เท่าที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยรวมค่าแรงด้วยอะไรด้วยมันก็เป็นแสนแล้วครับเพราะฉะนั้นจุดเริ่มแรกนะครับ ของการที่เราจะต้องเสียเงินนะครับก็คือเราปล่อยปละละเลยไม่เอาใจใส่ ทำเป็นไม่สนใจตัวรถหรือเวลานำรถเข้า service ช่างไม่ได้แนะนำหรือบางที่ช่างแนะนำแล้วแต่เราเลือกที่จะทำก่อนเพราะนั้นเมื่อเราเลือกที่จะทำก่อนเราต้องรับสภาพมันให้ได้ว่า มันทำไมรั่วบ่อยช่างแก้ไม่ยอมหายนะครับหรือว่าเราไม่ได้บอกให้ช่างตรวจสอบทั้งระบบ นะช่างเขาเลยไม่กล้าตรวจสอบทั้งระบบนะพอเขาพูดไปก็เดี๋ยวแต่ว่าอู่เอาเงินมันไม่เสียแล้วไปเปลี่ยนทำไม นะก็กลายเป็นว่าเสียลูกค้าไปเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่คาบลูกคาบดอกกันมาก หากเจ้าของรถมีความใส่ใจ แล้วก็คิดอะไรที่มันเป็นกลางคิดบวก แล้วก็เรียนรู้ได้ง่ายเรียนรู้ได้เร็วมีข้อมูลรถตัวเองบางส่วนแล้วที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนอ่า คนพวกนี้ก็จะไม่กังวลอะไรในกรณีที่ช่าง ชี้ว่าเป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็ทำไปเลยไหมเกิดอันตรายเพราะฉะนั้นในกลุ่มกลุ่มนี้ก็น่าจะใช้รถอย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรแล้วก็ใช้ไปก็ไม่รู้สึกเบื่อยิ่งใช้ไปก็มีความสุขกับการใช้รถเพราะรถรุ่นใหม่ๆค่อนข้างมีอัตราเร่งดีแอร์เย็นนะควบคุมรถได้ดีระยะเบรกดีสมรรถนะดีมีความหรูหรานะเพียงแต่บางรุ่นราคามันไม่สูงมากนะแต่ตัวรถมีคุณภาพเกินราคาตัวรถณขณะนี้ด้วยซ้ำไปนะสมมุติว่ารถซื้อมาแค่สองแสน แต่เราใช้อย่างถูกวิธีนะครับแล้วเปลี่ยนตามขั้นตอน แล้วก็เปลี่ยนตามวงรอบจริงๆเราจะรู้สึกว่าเราเหมือนขับรถราคาหลายล้านเลยนะทั้งๆที่เราซื้อมาแค่สองแสนเองนะมันมีความสุขครับนะในข้อมูลตัวนี้มีอยู่จริงนะครับนะก็ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยฮะรถ ไทเกอร์เนี่ยแหละครับนะที่ซื้อมาหลักแสนอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหมฮะ จากหลายล้านนะครับ นะเมื่อเราซ่อมจบครบปัญหานะมันก็จะสุขนะขับแบบมีความสุขครับ ไปไหนก็เลยครับเมื่อวานเพิ่งไปกรุงเทพกลับมานะครับอัตราเร่งดีครับเติมน้ำมันพรีเมียม แล้วก็ทำทุกอย่างให้เข้าที่เข้าระบบนะแต่ก็ซึ่งแลกมาด้วยเงินที่ ไม่น้อยเหมือนกันนะถึงแม้ว่าเราจะไม่เสียค่าแรง เราก็ต้องควักจ่ายในเรื่องอะไร นะเราจะไม่เคี่ยวเราจะไม่เหนียว เราจะไม่ เอาไว้ก่อนหรือรอเดี๋ยวค่อยทำนะถ้าเรามีกำลังที่จะทำนะเราต้องทำเลยนะเพราะเราจะใช้รถในทุกๆวันและทุกเวลาที่เราต้องการจะใช้เพราะนั้น มันจะไม่มีเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดเดี๋ยวก่อนมันก็จะเกิดการทางกลางทางได้เราจะเสียเงินค่ารถสไลด์เยอะครับอ่าโอเคเราเซียมาแล้วอย่างนี้ลูกเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อยนี่เราเซียมาสวัสดีค่ะก่อน เราเซียสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเอาเพิ่งออกมาลูกโอเคนะว่าไงมีอะไรป่ะลูก มีอะไรไหมบอก เอฟ ซี มาซ่อมรถกับเราเนาะ มาไหม มาครับ <laughs> เมื่อวานไปเที่ยวกรุงเทพมาสนุกไหม สนุกครับหลับตลอดทางนั้นเราเนี่ย ฮะ หลับตลอดทางเลยนะอ่าโอเคมีอะไรพูด เอฟ ซี ไหม ไม่มีครับมีอะไรไหมล่ะนะ <laughs> มีอะไรพูดไหมอ่าอ่าเห็นไหม เออพูดอะไรไหมลูก อ่าโอเคสวัสดีค่ะก่อนไปก่อนไปสวัสดีค่ะอ่าโอเค ไปเข้าห้องเข้าห้อง เข้าห้องแอร์โอเคนะครับก็เดี๋ยวพูดอีกสักนาทีหนึ่งก็คงจะต้องปิด ปิดคลิปนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับหากเป็นประโยชน์นะฮะ แล้วก็ผู้ใช้รถนะฮะไม่ต้องเสียเงินบานปลายนะครับในเคสที่ผมบอกนะเป็นการแนะนำส่วนจะให้ผมทำรถได้สมบูรณ์ทุกคันมันก็เป็นไปได้ยากเพราะหนึ่งในองค์ประกอบมันก็คือเรื่องเงิน การเสนอราคาไปแล้วลูกค้าบางทีก็ไม่ทำนะหรือบางทีก็ไม่ทำไม่ไม่ว่านะก็ยังไม่เท่าไหร่นะพอเราพูดไปเนี่ย จะเปลี่ยนนั่นจะเปลี่ยนนี่นะเดี๋ยวถึงกำหนดนะมันเหมือนไปกวนใจเขา พอไปกวนใจไปเหมือนไปสะกิด ใจลูกค้านะครับก็ทำให้เขาไม่มาซ่อมรถกับเราเลย นะอันนี้ก็เยอะนะปัญหาแบบนี้เจอมาเยอะ นะบางครั้งเราจึงไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมากถ้าดูแล้วลูกค้าเจาะจงที่จะให้ทำเฉพาะที่มันเสื่อม นะเราก็ไม่ค่อยกล้าที่จะพูดมากนักเพราะเราก็กลัวเสียลูกค้าเหมือนกันนะในจุดนี้ให้ลูกค้าเข้าใจไว้นิดหนึ่งแล้วก็ เอฟ ซี นะอ่าไปเจออู่ที่ดีแล้วนะช่างอยากจะพูดอะไรให้เขาพูดไปครับถ้าเราเห็นว่ามันเหมาะสมแล้วก็มีเหตุผลแล้วก็หาข้อมูลที่ชัดเจนแล้วเราก็ไปกับเขาได้ครับนะไม่ต้องคิดระแวงอะไรทั้งสิ้นนะเพราะมันมันคืออะไหล่ที่เปลี่ยนใหม่ให้รถเราเป็นผลดีกับรถเรามันไม่ใช่อะไหล่ หรือเป็นผลดีกับตัวช่างนะเพราะช่างเขาก็แค่รับเงินค่าบริการ นะเขาได้เงินจากเจ้าของรถอย่างเดียวเท่านั้นสิ่งที่เขาได้คือเงิน เพราะนั้นสิ่งที่เจ้าของรถได้ขับรถขับขี่ได้ก็คือความสมบูรณ์ ของตัวรถในทุกขณะพร้อมใช้งานพร้อมเดินทางไกล ไม่ว่าจะเดินทางต่อเนื่องเป็นพันๆกิโลก็จะไร้กังวล นะครับอ่ะโอเคว่าไงลูก
ดูนี่
ยังไม่จบอ่ะดูนี่ก่อนอ่ะอ่ะมาอ่ะยืนนี้ยืนนี้อ่ะอ่ะอีกหน่อยอ่ะ
นี่
ว่าไงอ่ะว่าไงอ่ะว่าไงลูก
นี่
อ่ะ เอฟ ซี ว่าไงลูก อ่ะ เอฟ ซี ดูอะไรลูก
ไม่อยาก
ขนมเหรอ
ไม่ใช่ กดมือ
กดหมึกกดหมึกอ๋อไปซื้อมาเหรอ
ค่ะ
ไปซื้อมาชอบเหรอ ชอบเหรอ
ผิด
เผ็ดอ๋อโอเค
อยากกินเลย
เออพี่แพทกินไปแล้วอ่ะโอเค โอเค โอเคนะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนไม่มาแล้วนะเดี๋ยวจบคลิปแล้วบ๊ายบายนะ โอเคครับ <laughs> อ่าโอเคโอเคครับแล้วนะอ่าโอเค ก็ เอฟ ซี ครับตอนนี้ลูกสาวนะลาเซียคนเล็กนะ ก็เขาชอบ พูดคุยทั้งวันนะนะอารมณ์ดีทั้งวันนะก็ผมฝากไว้นิดนึงนะครับนะเคสนี้ก็ขอให้เป็นวิทยาทานทั่วประเทศนะครับแล้วก็เรียนรู้กันไปนะครับ อ่าผมฝากนิดนึงผมมีช่องอยู่ใน TikTok ด้วยนะครับ เป็น ช่างปื๊ดนะ ลพบุรีนะครับยุโรปนะซ่อมยุโรปลองเข้าไปดูใน TikTok นะฮะ ก็ออกไม่กี่คลิปแล้วครับ TikTok เดี๋ยวพยายามจะเพิ่มจำนวนมากขึ้น นะเพราะเราพูดกันใน YouTube เยอะ นะการทำ TikTok เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ ต้องพูดกระชับ แล้วบางทีมันไม่ละเอียดมากนักนะผมจึงเห็นสมควรว่า ทำให้น้อยลงหน่อย TikTok แล้วก็มาทำใน YouTube เยอะๆนะเพราะรายละเอียดที่มันอยู่ใน YouTube เนี่ยมันจะมากกว่า มีหลายแง่หลายมุมแล้วก็สามารถพูดให้เข้าใจง่ายมีความละเอียด ในการอธิบายขั้นตอนต่างๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอีกครั้งนะช่วยกดให้ผมหน่อยครับเราจะได้มีความรู้ไปด้วยกัน หัวชัยออโต้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ